สวัสดีครั
สวัสดีครับไป
บสู่รายการ Pokertube TV
ที่
เล่นไอจีอีกแล้
เนี่ยไอ
กูปิดไอ้กูเรื่องปิด
ว
โอ้โหอีกแล้วตอนนี้ก็เราก็มา challenge กันอีกแล้ววันนี้
ไพ่หายไปไหนไพ่หายไปไหนเออ
พอดีว่าล่าสุดคลิปที่เราทำผมก็เลยถามคอมเมนต์เพื่อนๆว่าสนใจให้พวกเราจะเล่นแบบเป็นมินิเกมอะไรอย่างงี้พวกเราสนใจไหม
ครับผม
อืม
พอเขามีคอมเมนต์บอกว่าสนผมก็รีบทำเลย
เขารู้ไงว่าพวกมึงเนี่ยมันจะอ่อนเล่นได้อยู่แล้ว
ก็เลยรีบทำเลยเกมนี้ที่เราจะเล่นกันวันนี้ก็คือเกมอะไรครับเอิร์ธ
Among Us
Among Us
Among Us Among Us กำลังดัง
หรือชื่อไทยชื่อไทย
ในหมู่เฮา
<laughs> วันนี้เรา 5 คนก็จะมาเล่นเกม
ครับผม
Among Us กันเราจะเล่นกัน 5 ตา แต่ว่าโดยสถิติแล้วคุณตังมันจน 5 ตาตลอด
ใช่ห้าตาติด
ทุกคนก็เตรียมโหวต
ก็เดี๋ยว
โดยสถิติเป็นโจรเมื่อไหร่โดยสถิติคือไอ้ที่โดนบทออกคนแรก
แล้วมึงบูลลี่ผมตลอด
ไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือเป็นโจร
เอออ่ะ
ก็จะคนดีเกมนี้นะครับมันเป็นเกมที่คนที่เป็นคนลูกเรือปกติเนี่ยจะต้องทำ quest ที่มีอยู่ในแผนที่ให้หมดส่วนคนที่เป็นฆาตกรเนี่ยจะมีชื่อสีแดงๆขึ้นในตัวเองก็ต้องไล่ฆ่าทุกคน
ครับ
แล้วก็พยายาม
ใช่
อืม
โบยให้คนเนี่ยโหวตกันเองออกจากยานไปเกมมันแค่นี้เลย
ครับ
ก็คือเกมคนตอแหลว่างั้นแหละ
ถ้าใครชอบ ใช
เกมแห่งการ
่
จะดูว่าใครตอแหลเก่ง
บัฟอ่ะ
ใช
ถ้าโตนี้ก็คือมีอยู่คนเดียวอ่ะ
่
คุณตตังแน่นอน
มึงแหละ ผมนี่สตังค์นะฮะสตังค์นะฮะเป็นแบบเป็นพลอากาศเอกอยู่
แบงค์ชื่อชิคาปูครับ
ผมบัวตูมนะครับสีดำใส่หมวกครับ
อีคนดีสีแดง
ผมคงตองเคนะรับบทเป็นยังโอมนะครับ
ไป
ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมง
ไม่ได้นอนนะ
ไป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 อยากเล่นแล้ว
ไป 5 4 3 2สตาร์ท
ผมเป็นคนดีผมเป็นคนดี
แต่ตุ้มกูเห็นนะ
ผมเป็นคนดี
เกมก็คือ
ผมเป็นคนดี
กูบอกเลย
แบบว่าห้ามพูดห้ามอะไรกันนะ
เอา
เอาแล้วค่ะ
AR1 Imposter Among Us
ไอ้ตังแล้วแหละมาถึงอ่ะ
เร็ว
กูไม่ได้เป็นโอทูอีกแล้วไอ้มึงกดปิดอย่างอื่นไม่เป็น
เอ้ย ชัดเลยชัดชัด
บอกเลยชัดเลยตูม
หรอ
ชัด
มึงปิดอย่างอื่นไม่เป็นหรอไอ้บัว
อย่าไปอยู่ใกล้บัวอย่าไปอยู่ใกล้บัว
ไปอยู่ไหนอะไปไม่เอา
อย่าไปอยู่ใกล้บัว อย่าไปอยู่ใกล้บัวตังอยู่กูตังอยู่กู
ไม่อยู่กู
เฮ้ยไปโอทูก่อน
กูกำลังไป
ปิดแล้วกูปิดแล้วกูปิดแล้ว
แล้ว
กูคนปิดไอเวน
ก็ใช่ไงมึงกดปุ๊บแล้วมึงไปอยู่ตรง O2 เป๊ะเลยมันรวดเร็วไปเป้าเพื่อนตู
เอาอยู่ด้วยกันหมดว่ะเอายังไงยังไงยังไง
ม ตาแรกก็เอาเลยนะ
stick ไว้เพื่อน stick ไว้เพื่อน stick
ตาแรกก็เอาเลยนะ
รีบๆทำ quest รีบๆทำ
ไว้เพื่อน
quest
stick ไว้ stick ไว้
ตาแรกก็เอาเลยนะเรียบร้อย
ใคร ไอ้ตุ้มกด
มึงแน่นอน
ไม่เกี่ยวตูมอย่ามึง
มึงโดน
ไม่แล้วก็แล้วใคร
มึงแน่นอน
อะไรวะ
กดไอ้ตัว
กู
ไอ้ตูมกด
ไอ้ทำไมอ่ะ
กด
เป็นไง
กูรู้แล้วไง
กูอยู่กับมึงกูจะไปฆ่าใคร
กูรู้แล้วไง
กูอยู่ตรงกลาง
กูรู้แล้ว
ไม่แล้วกูอยู่กับมึงไหม
กูอยู่ไก่แบงค์
คือยังไม่มีใครฆ่าใครเยอะเลยนะ
ไอ้ตูม
กูรู้แล้ว
คนเนี้ย
ตะกี้ก่อนยังไม่มีใครตายยังไม่มีใครตาย
ตะกี้ไปก่อน
เฮ้ยทำไมให้
ตูมเลย
ไปก่อนตะกี้ทำไม
โอ้
ไอ้เหี้ยคิดไง
มา ถึงบูลลี่กูใหญ่เลย
โคตรโป๊เลย
ไอ้ตูไม่โป๊ะปะวะ
โป๊ะเลยตาแรก
ตะกี้ไปก่อนแต่กูตั้งว่าไม่ให้ confirm นะว่าใครแบบใครเป็นหมา
เอ้าปิว
เอาไอ้ฟิวเลยเหรอ
ตูมถ้าใช่ตูมก็ชีชนะเลย
เอาไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่มึงนั่นแหละไอ้ตัง
เหี้ย เดี๋ยวก่อนกูยังไม่ได้เป็นคนเปิดประเด็นเลยนะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนไอ้ตังไอ้
กูว่าไอ้ตังอะ
กูไม่ได้เป็นกูวิ่งไปวิ่งมา
ตัง
เนี่ย
เฉยเลย
ไม่เชื่อกู
ไอ้น้ำอยู่กูอยู่กู
มึงไม่เชื่อกู
เฮ้ยไฟดับ
แล้วไฟดับ
กูว่าไอ้ตัง
เฮ้ยไปซ่อมไฟไปซ่อมไฟ
แล้ว
มาใครไปซ่อมไฟเพื่อนกูหน่อยกูไปไก่ตังนะ
เนี่ย
ไม่กูอยู่คนเดียวกูอยู่คนเดียวกูอยู่กับกิกาปูคนดีกูอยู่คนดี
กูตามหลังมึงอยู่ กูอยู่กับกดไง
<laughs>
กดอีกทีต้องกด
อ่ะ
กดแล้วกูกดแล้วอ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเชือด
ไอ้เหี้ยโหอยู่ราสัตว์เลยตรงนี้สี่คน
กูอาจัดเลย
เอาดิ
ข้านี่คือราสัตว์เลย
มาดิไอเอิร์ธอยู่กูไอเอิร์ธอยู่กู
กันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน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 
ไอตัง
ไป
สามคน
ไอตัง
ใช่ไอ้เหี้ยน้ำไปไหนไอ้น้ำไปไหนไอ้น้ำไปไหน
อยู่ กูทำ quest
ไอ้น้ำ
ไอ้น้ำไปไหน
กูอยู่ไก่เอิร์ธนะถ้ากูตายก็รู้นะกูอยู่ไก่เอิร์ธกูอยู่ไก่เอิร์ธกูอยู่
มึงดูหลอด quest อะกู
O2 อีกแล้วไอ้ไป
เอิร์ธมาเอิร์ธมากูมั่นใจเลยตาเนี้ยไอ้เหี้ยตัง
กูไปห้องแอดมินกูไปห้องแอดมิน
กูไม่ได้เป็นไอ้สัสกูมาห้องแอดมินแล้วเนี่ย
กูไปห้อง
ตาเนี้ยไอ้ตังกูบอกเลย
ไปไงตังไปห้องแอดมิน
เอิร์ธมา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 
กูอยู่ไก่ตังตอนนี้กูอยู่ไก่ตังถ้ากูตายก็รู้กันอ่ะ
เอิร์ธมา
กูไป
มึงไม่ต้องมึงมาอยู่กู
อีกที่หนึ่ง
กูก็นี่ไงก็ซ่อมดิกูรอซ่อมอยู่เนี่ย
กูซ่อมอยู่แล้ว
เดี๋ยวไอ้น้ำไปไหนไอ้น้ำไปไหนไอ้น้ำไปไหนไอ้น้ำไป
กูกดแล้ว
อยู่ข้างล่างไอ้กูว่าไอ้ตังแน่ๆเลยกูว่าไอ้
ไอ้น้ำไปไหนไอ้น้ำไปไหน ไอ้น้ำไปไหน
ไอ้
ตังมา
กูไม่ได้เป็น
ตัง มึงเชื่อกูดิ
กูไอ้ตัง
กูไม่ได้เป็น
ไอ้ตังเชื่อกู
ถ้ากูอยู่กูฆ่าไปนานแล้ว
ก็กูตะโกนบอกทุกคนไงว่ากูอยู่กับมึงถ้ามึงฆ่ากูมึงก็รู้
กูไอ้เหี้ยตัง
กูไม่ฆ่ากูจะฆ่ามันทำไม
ดิ
กูว่าไอ้ตัง
ฮะไม่ต้องสตังบูลลี่เหรอสตัง
กูไม่ได้เป็น
แต่ไอ้น้ำน่าจะไปทำ quest นะ
กูทำ quest อยู่หลอดขึ้นรัวๆเลย
ไม่ O2 จะดับแล้วมึงไปทำ quest ทำไมอ่ะ
ก็พวกมึงวิ่งกันแล้วอ่ะ
ไม่ ก่อนหน้านี้ไงก่อนหน้านี้ที่เราวิ่งอยู่สามคนแล้วไอ้น้ำมันหายไปอ่ะ
เออพี่หายไปไหนอ่ะ
มันน่าไปทำ quest ไงเพราะฉะนั้นอ่ะ
กูทำ quest หมดเลย
กูบอกไอ้ตัง
ไม่แล้วมึงบูลลี่กูมึงโบยกูทำไมอ่ะ
กูไม่โวยกูไอ้ตังไอ้น้ำมึงเชื่อใจกูครั้งหนึ่ง
กูอยู่กับมึงแล้วกูเป็นคนกด
ว่าคำแรกที่มันมา
O2 คนแรกด้วย
กูไม่ได้เป็น
เชื่อใจกูครั้งหนึ่ง
กูแต่มันกดคอ
กูไอ้ตัง
กูไม่ได้โกนไอ้เหี้ย
เชื่อกู
กูไม่ได้เป็นไอ้แบงค์โบยถ้ามึงเกือบผิดคือมึงแพ้นะมันฆ่าคนเดียวคือชนะเลยนะ
กูว่าไอ้ตังไอ้ตังตอแหลเก่ง
กูไม่ได้เป็นจริงๆ
ยอมรับได้แล้วกูโหวตมึงไปแล้วมึงรอดูผลโหวต
กู
โอเค
ไม่แล้วทำไมมึงโหวตกูวะ
กูเชื่อกูเชื่อ
กูอะไรเนี่ยกูโหวตใครอะโหวตกิกาปูเชื่อกูเรียบร้อยไอ้สัสพวกมึง
กูยังไม่ได้กดเลย
โชคดีกูรักกูบอกเลย
ชนะแล้วใช่ไหม
แพ้แล้วไอ้หนี
กูรัก
ชนะแล้วอย่าง
ไอ้เหี้ย
แพ้แล้วพวกแพ้แล้ว
เงี้ย
พวกแพ้แล้ว
เอ๊
ไม่
มันเล่นยังไงอะก็มึงบอกมึงอยู่ด้วยกันมันเล่นไม่ได้
มึ งใส่ไฟไงใส่ไฟให้ตุ้มก่อนเลย
ไม่คือ
ใส่ไฟตูมก่อนเลยใส่ไฟ
โคตรร้ายเลย
กูไม่ได้ใส่ไฟตูมไอ้แบงค์คนใส่ไฟตูม
ก่อนเลย ไม่ไฟตูมมันใส่ไฟกูก่อนกูเป็นคนดีจะตาย
ไม่แต่ประเด็นคือถ้าพวกมึงบอกว่าใครอยู่ใครมาเล่นไม่ได้
เอาโอดโอดละ
เอาสตังค์แพ้แล้วหนึ่งรอบ
ได้กดเพลงเองเอาเอง
แพ้โดนอะไรนะแพ้โดนอะไรนะ
เลี้ยงเตี๋ยวเรือเชื่อแล้วมันฆ่าไม่ได้
เอาละครับเพื่อนๆนี้ถึงตาที่2แล้วนะครับลุยกันต่อ
นี่เราเล่นกี่เกมนะ
ตูมเป็นกูเห็นจอยตูมเป็น
กี่เกมนะคุณบัว
โอ้โห
อะไรนะ
กี่เกม
ห้าตาห้าตา
ตลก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 ใจเย็น ทันละกูจากเสียงร้องหอยตูมไอ้ตูมเป็นชัด
ใครปิดไฟใครปิดไฟไปเร็ว
อุ้ยไอ้ตามเลยกูเห็นแล้วสีดำ
ไอ้เอิร์ธ
เฮ้ย
เป็น
เฮียเอิร์ธเหรอ
ทำไมกูกด emergency ไม่ได้อะทำไมกู
เฮ้ย
เฮียเอิร์ธเหรอเฮียเอิร์ธเหรอ
กดไม่ได้อะ
ตอแหลแล้ว
เฮียเอิร์ธเหรอ
ตอแหลแล้ว
ไปซ่อมไฟก่อน
ตายทำไมกูกด emergency ไม่ได้อะ
เฮียเอิร์ธเฮียเอิร์ธ
ต้องไปซ่อมไฟก่อนไฟมันดับเลยกดปุ่มอะไรไม่ได้ไง
แล้วมึงไม่ไปซ่อมกันนะ
ไม่ใช่เอิร์ธเอิร์ธทำ quest อยู่เอิร์ธทำ
เมื่อกี้กูเห็นคนลงท่อแต่กูโดนแทงแล้ว
quest อยู่
เฮียเอิร์ธแน่เลย
เฮ้ยกูทำ quest อยู่
ซ่อม
ไอ้เหี้ย
ไฟซ่อมไฟซ่อมไฟ
จะตายแล้ว
กูซ่อมอยู่คนเดียวไฟอ่ะ
ใช่เปล่าตัง
แม่งพอแม่งเห็นกูลงท่อปุ๊บแม่งมุดขึ้นท่อขึ้นมาแทงกูเลย
เฮ้ย
กูจิมเอเจนซี่เลยกูเรียกเลย
คนดีเออแต่เดินผ่านห้องไฟแล้วไม่ยอมซ่อม
ยังไม่กูยังไม่
กูเป็นคนซ่อมไฟ
ไอเอิร์ธคืออีไอเอิร์ธคืออี
เดิน
แป๊บนึงอีคนดีมีอะไรจะแบบสารภาพในฐานะที่กู
ฮะกู อัพโหลดไฟล์อยู่
ท่านเป่ามึงไม่ซ่อมไฟมึงไปรับโหลดไฟทำไม
ฮะ
ไฟไม่ดับมึงไม่
มันมีเพจอยู่สองที่ไงพอดาวน์โหลดเสร็จต้องอัพโหลดถูกป่ะ
เข้าใจแต่มึงเป็นคนธรรมดามึงไม่ซ่อมไฟก่อน
ใช่
ไม่ซ่อมไง
กูโหวตเดี๋ยวเอิร์ธเลยกูเห็น
เฮ้ย เชื่อกู
ไอเอิร์ธมันลงท่อ
ตอนมึงฆ่าน้ำมึงฆ่าไง
มึงทำไมมึงตอแหลยังอ่ะเพื่อน
ไม่ตอนมึงฆ่าน้ำมึงฆ่าไง
ฮะ
มึงอยาก
รู้อยู่แก่ใจเตะกูทำไม
ชนะแล้วมีพวกกูชนะ
ชาร์จชาร์จ
กูโหลดไฟล์อยู
พวกกูชนะปะพวกกูชนะ
่
จัด
ปะ
ชนะอะไร
ชนะปะ
ไม่ชนะ
ไอ้เหี้ย
เอ้า ไอ้เหี้ยตูมไอ้สัตว์ตูม
ไอ้เหี้ยมึงนะ
กูบอกแล้วไอ้ตูมมากูบอกไอ้ตูมแต่แรกแล้ว
กูบอกมึงแล้วไอ้เหี้ย มึงอ่ะ
ไอ้ตุ้มอย่ามาตามกูไปไกลตีน
ไอ้ตังโยกูตังโยกู
อยู่กู ตูมเด็กเหี้ยปิดไฟ
ชาร์จชาร์จ
ไม่ดีแล้ว
เฮ้ยมันมาฆ่ากู
ไม่ดีแล้วดีแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
เอามึงอยู่ด้วยกันสามคนนะ
ไม่ทัน
เรียบร้อยไอ้ตูมไม่มา
ไอ้ควาย
กูบอกแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ออกไปก่อนวะ
ไอ้เหี้ย กูเดินมาวันนี้อะไอ้เขาลงท่อเว้ยปุ๊บผมก็บอกเฮ้ยมีคนลงท่อแม่งมุดขึ้นมาวิ่งแทงไอ้
ย่าชนะย่า
ไอ้น้องไอ้น้ำเห็น
เนี่ยเห็นไหมกูก็บอกว่ากูดาวน์โหลดไป
แล้วทำไมไม่ไปซ่อมไฟอ่ะทำไม
มันโหลดอยู่มันเดินออกไม่ได้
เอาดูดิครับเกมที่3นี้ผมออกกฎเลยห้ามพูด
ทุกคนห้ามพูด
ห้ามพูดเลย
ตายแล้วก็ต้องห้ามออกจาก
ห้ามพูดเลยห้าม
โอเคได้
เงี้ย
เลยคือสมมติว่า
ได้
อึกอักแพ้เลย
ถ้าเข้าปุ๊บก็จบเลย
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตังทำอ๋อห้ามพูด
เฮ้ยอะไรบ่นเหี้ยอะไร
อ๋อห้ามพูดเหรอห้ามพูดเหรอ
กูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ย มีเสียงสดด้วยอ่ะ
ใครไม่จ่ายค่าไฟวะ ผมโดนดักค่าแล้วแหละ รู้ตัวเลย
ไม่มีคนซ่อมไฟจริงอะนะ
คนละเว
ซ่อมไงอ่ะกูมาซ่อมแล้วอ่ะ
ซ่อมไม่ได้ใช่ไหมเราอ่ะ
กดติ๊ก
ซ่อมไงอ่ะ
กดติ๊กติ๊กกดติ๊ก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 อะเขียวเขียวให้มันเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเกิด
อุ้ยอุ้ยกูเจอตบกูเจอตบกูเจอตบ
เรียบร้
ไม่ได้
กูเจอตบกูเจอตบกู
อย
ทำไมมึงเดินเลยศพไปตูไม่ได้ไง
เจอตบ
กูไม่ได้เดินกูอยู่ตรงไฟกูกดไม่ถูกกูกดไม่เป็น
กู ไอ้แบงค์ กูไอ้แบงค์
มึงเดินเลยศพไปตูไม่ได้ไงไอ้ตูอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางที่ป้อมเลย
สิงคโปร์แน่นอน ไอ้
เออ
ไอ้เหี้ยคนเลว
ตาประตูเป็นน้องกูโผล่มากูเจอน้องไก่เลยมึงอยากนอน
กู
กู
ให้กู
เดินมาไก่น้ำปุ๊บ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 
ไม่
กูเชื่อไอ้น้ำ
ไอ้น้ำเดินเลยกู report
กูเชื่อน้ำกูเชื่อน้ำตอนเนี้ย
มึงเชื่อกูตอนนี้ไอ้น้ำ
กูเชื่อน้ำสิงคโปร์อะสิงคโปร์
มันเป็นไปได้ที่เป็นไอ้น้ำไฟน้ำมาทีหลังน้ำมากู
กูยังซ่อมไฟไม่เป็นเลย
ไปซ่อมไฟเมื่อไหร่ทำไมไม่ report
report ไม่ทันมาถึงก็ตายแล้วไง
อะไรทำไมไม่ report อะงง
กูบวยน้ำ
คือกูเดินมาไก่น้ำเว้ยดึกดึกดึกไอ้น้ำอยู่ข้างหน้ากูเดินดึกดึกดึกไอ้น้ำเดินเลยไปเห็นศพกูก็เห็นศพกูกดปุ่ม report แล้วไอ้กระปูยืนอยู่ตรงตู้ไฟซ่อมไม่เป็นปู
มันบอกว่าซ่อมไฟยังไงคนเป็นโจรอ่ะมันซ่อมไฟไม่ได้
เฮ้ยไอ้กระปูไม่ได้เป็น
มันซ่อมไฟไม่ได้
อ้าวชัดแล้วเห็นศพไอ้เห็นศพ
ตาย
ไอ้เห็นศพ
กูมากับมึงจะเป็นกูได้ไง
กด report เลย
ไอ้เห็นศพ
ไอ้น้ำ
กูรอกด report เลยอ่ะเด็ด เฮ้ยอย่าไปไหนอยู่ด้วยกันตรงนี้กันดิเพื่อน
เฮ้ยอยู่สามอยู่สามอยู่สาม ไอ้ยังพูดดิ
พวกแม่งส่วนตัวชิคาปูอ่ะ เออาก็เอาชิคาปูออก
บาย
มึงอยู่ไหนอ่ะ
บายจ้า
กูรอกดปุ่มอยู
บายจ้า กูบอกแล้วถ้าไม่พูดกูชนะแน่นอน
่
มึงวิ่งหนีมันน่ะ
ทำไมเมื่อกี้เขาสงสัยมึงรู้ป่ะ
เออ
มึงถึงศพกูมึงไม่กด report
มึงเดินเหยียบน่องไก่ตูมไป
เวลามึงเห็นมันจะมีขึ้น
กูมีอยู่หน้า quest อยู
ไม่มัน
่
ไม่คือต้องมองว่ามันอะไฟมันดับมันเห็นตัวมันด้วย
ไม่
เออซ่อมไฟกดไงวะ
เนี่ย
มันกดมันจะมี
สวิตช์ที่ลงอยู่ให้เอาขึ้นใช่ไหม
มันจะมีตึกตึกตึกให้มันเขียวอ่ะ
สวิตช์ที่ไม่เขียวให้กด
เออ
กูว่าไอ้เขาบอกว่ากูซ่อมไฟไม่เป็น เอ้ยมันก็น่าสงสัยไหมนะ
ปิดไฟ ปิดไฟเป็นแต่ซ่อมไฟไม่เป็น
ซ่อมไฟไม่เป็นเออ
ตอนเล่นนะพูดได้ว่าให้มาทำ quest ให้นู่นให้นี่ แต่ห้ามพูดอยู่กับใคร
เอาชิคาปูชิคาปูไป
กูไม่เชื่อมึงเลย
ชิคาปูชิคาปูไป
ไปไหนไปไหนไปไหน
คนเลวต่างคนต่อ 2020ขนาดนี้นะ
เนี่ย เฮ้ยใช่ป่ะมึงอ่ะ ชาร์จไอ้เดินบนหัวกูด้วยเดี๋ยวมึงไอ้ยี่เลวหนีก่อน
ดูจากน้ำเสียงไอ้ตูมแล้วตูมเป็น เวลามันเป็นมันจะอาการประมาณนี้ไอ้ตูมอ่ะ
เนี่ยมึงบูลลี่ไง
ฮะ ชัด
ชัดเล
เรียบร้อย
แล้วมึงฟัง
ย
กูเป็นคนเห็นศพกูอยู่กับไออาจารย์คงที่ห้องไออาจารย์คงยิงไอ้นี่อยู่ยิงอุกกาบาตอยู่กูก็ดู
ห้องไง
quest อาจารย์คงขึ้นหรอวะ
ตูม
มึงรู้แล้วนะ
quest ขึ้น
ตอนนี้มีสองคน
มึงรู้แล้วนะ
ไม่แป๊บนึงมึงฟังกู
ฟัง
มึงฟังข้อมูลก่อน
เอาคนแรกขอแบงก์ก่อนนะ
โอเค
กูอยู่กับไอ้ตูมเดินกันอยู่สองคน
บวชจะหมดแล้ว
อยู่กับไอ้ตูมไม่ได้ทำอะไรเลย
มันไม่ทำอะไรเลยก็มัน
แล้วก็มีคนคิว
ไม่มีศพไง
มาไม่มีศพ
เสร็จกูอยู่กับอาจารย์คงอยู่ห้องยิง
โอเคตามมึง เออ
อาจารย์คง
อุกกาบาต
เออ
แล้วก็ไอ้คนดีก็อยู่ แล้วกูคิดว่าคงทำอะไรไม่ได้เพราะกูอยู่เสร็จอาจารย์คงเดินออกกูก็เลยปล่อยมันเดินไปก่อนพอกูเดินตามไปปุ๊บกูเห็นน้องไก่
เออ
ชัดเลยชัดเลย
มึงเดินกลับมาทำไม
ชัดเลยกูโหวตก่อน
กูมีความสงสัย
โหวตเลยอีคนฝีมือตกนะ
ฆาตกรอย่างนี้
คุณกระจอกนะคุณจะมาหลอกตบตาผมไม่ได้นะผมเป็นยามในหมู่บ้านนะ
อี
พลาดวะใจร้อนใจร้อน
มึง
เด้ยไม่ทันเล่นเลย
มันหิวเลือด
อีคนด
ไม่ทันเลย
ี ไม่ใครแพ้อะไรบ้างแล้วเนี่ย
เฮ้ยผมพาทีมไปแล้วนะผมพาทีมไปแล้วนะ
เออสุดยอดสุดยอด
ตาที่สี่แล้วนะครับเพื่อนๆ
โอ้โหอันนี้ไม่ใช่วิ่งแข่งอะไรใช่ไหม
ไม่เหมือนเดิม
ไม่อยู่กับใครทั้งนั้นอะรอบเนี้ย
ต้องแยกย้ายว่ะ
กูจะอยู่คนเดียว
เฮ้ยยังไงวะยังไงวะ
เรียบร้อยกูรู้อยู่แล้วเหมือนมาให้มันฆ่า กูรู้อยู่แล้ว
โดนเหรอไปแล้วเหรอ
เหมือนมาให้มันฆ่ากูบอกเลยเหมือนมาให้มันฆ่า
ไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอ
ไม่ไปไวจังวะ
เหมือนมาให้มันฆ่า
จริง
ตูมแน่เลย
มีอะไรพูดมามึงเป็นคนเห็นศพมึงพูดมา
น่าจะใช่อ่ะ
กูอะทำ quest ดาวน์โหลดอยู่ข้างบนหัว cafeteria จากนั้นกูอะ
เฮ้ยก๊อฟ
กูฟังไม่กูฟังกูเริ่ม
มีแบงค์พูดออกมาว่ากูว่าแล้วก็เห็นแล้วมีคนตายแล้วกูเลยย้อนมาเพื่อจะปิด
ปึ๊บ
O X2 O O2
ไอ้ตัวอะไรโอทู
O2 ปั๊บแล้วก็เห็นศพวางอยู่กูเลยกด report นี่คือสิ่งที่กูเป็นคนดูหน้าผมไม่มีพิรุธครับ
มึงอยู่ตรงไหนตอนนั้นน่ะ
กูบอกอยู่ cafeteria แล้วกูเดินมาเพื่อจะมา O2 แล้วก็เจอศพพ่น
แล้วมึงทำ quest อะไรมา
ทำ quest ดาวน์โหลดข้างในตื้อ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 ไงข้างบนไง
ไม่เสียงด้วย
ไปคลิปก่อนไหมล่ะ
แต่คลิปก่อนแต่คลิปก่อน
ไปคลิปก่อนไหมล่ะไปคลิปก่อนไหมล่ะ
เฮ้ยจะดีแล้วเหรอ
คือเขาอยากพูดมากตอนนี้บอกเลยคือบอกเลย คืออารมณ์อะบอกเลยกูบอกเลยไอ้เหี้ยแล้วนะอะไรเงี้ย
ความพีคคืออะไรวะเป็นคนก็ดู เป็นคนดีโดนค่าย
กูว่าน่าจะใช่
มึงมองตากู
กูว่าน่าจะใช่
มองตากูเพื่อน
ใช่ไหมเอิร์ธ
ใช่ใช่
กด report เลยถ้ามึงคิดว่าใช่อ่ะ
กูคิดว่าใช่แน่นอน นี่ไง
เรียบร้อยโดนคิวแล้ว
อีกแล้วเหรอ เหี้ยอีกแล้ว
นี่ตายตัวหนึ่งก็คือแพ้เลยดิ
ใช่ใช่ใช่ไอ้น้ำอยู่ไหน
แม่
ไม่
เราถามแปลกๆเราถามแปลกๆกู report เลยเราถามอย่างเงี้ยเรา report เลย
มึงมาหากูไอ้น้ำ
ไม่มาเดี๋ยวมึงแทงกู
กูไม่แทงอยู่ไหนกันนะเพื่อนมาหากูก่อน
report เลย
กด emergency ได้
มันไฟดับมึงต้องมาซ่อมก่อน
รอบให้กูโดนแทงไอ้ เลว
นั่นไง ข้ามมาไม่
ไอ้กดไม่ได้
พอไฟดับกูรู้แล้วและไอ้เหี้ยตายแน่นอนมึงเล่นช่ำที่สุดในนี้
กูถ่ายแอบกูดูในกล้องนะกูเห็นมันเดินแล้วไอ้ทีนี้แน่ๆเลย แบบ ไม่ทัน
ความสติงเลยว่ากูเริ่มเกมอุตส่าห์เดินกับมันนะ ไอ้เหี้ยจึ๊กใส่กูเลย
เป็นมา3 รอบแล้วนะ
นี่มันชนะ2 รอบแล้วนะ
เก่งว่ะ
เก่งเก่ง นี่มึงสร้างเซิร์ฟของมึงแล้วมึงก็ล็อกให้ตัวเองเป็นโจรมะเนี่ยเพื่อน กูกับน้ำยังไม่ได้เป็นเลยนะ2 คนเนี่ย
ตาสุดท้ายแล้วนะครับยังไงก็เดี๋ยว
ตางมันชนะเดียวเลยวะ
ดูว่าตานี้จะใครจะชนะใครจะแพ้ใครจะเป็น
ไป
หมา
เฮ้ย acting มาเนี่ยเราอ่ะ
ละครเก่งนะ
อย่ามาอยู่กับกูกูอยากอยู่คนเดียวตอนนี้ไม่ต้องมาอยู่กับกูเลยนะเอาอีกแล้ว เป็นอะไรกับออกซิเจนเนี่ยเฮ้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 ยใจเย็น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 
อะไรของมึงวะเอิร์ธ
ไปแล้วจะมาอยู่กับกู
เชื่อกูสักครั้งเชื่อสัญชาตญาณกูสักครั้งโหวตจานโคโอเคออกกูมีสัญชาตญาณกูได้ถึงกูรู้สึกถึง
มึงมั่วเกินอย่าโหวต
รังสีอำมหิตอ่ะถามงี้ใครซ่อม O2 ข้างบน
ไม่ได้ไปกูอยู่ไอเอิร์ธกำลังจะเดินไปซ่อม
กูได้ปะ
กูไม่ได้
กูเป็นคนซ่อม
อ่ะเพื่อในศักดิ์ศรีผู้ชนะโหวตจานคงออกแล้วพวกเราจะชนะไปด้วยกัน
มึงอย่ามั่ว
กูไม่ได้มั่วในฐานะที่กูอยู่กับมึงมา30 ปีน้ำจิตสังหารมึงออกมาตอนกูได้กลิ่น
ไฟอยู่
มึงซ่อมไฟทำไมมึงจะซ่อมไฟทำไมไฟไม่ดับ
โอทูอยู่
โลดโลดโลด
ไฟไม่ดับนะ
กูไม่ได้จิตสังหาร
เดี๋ยวเจอศพตรงไหนเจอศพตรงไหน
ไม่เจอศพแต่กูอ่ะ กูเห็นที่มันที่กูดาวเสร็จกูเลยมากด
อย่าไปเชื่อมัน
กินจิตสังหาร
โอ้โหแล้วโหวตกูปิวเนี่ย
พวกกูชนะป่ะ
แพ้แล้วมึงแพ้แล้ว
กูยังไม่ได้บวชเลยมึงจะคุยกับพวกมึงเนี่ย
แพ้แล้วเพื่อนมันไม่ใช่
โอ้โหสุดยอดว่ะ
สุดยอด
สุดยอด
กู มันยังไม่เคยเจอกันในเกมมันโหวตกูมึงดูมันดิ
ไม่เมื่อกี้ กูอ่ะเป็นคนซ่อมออกซิเจนปุ๊บกูเห็นหัวจานคงเดินตามกูมาแล้วแต่ไกลประมาณกิโลครึ่งมันเอาไม้ยาวแทงกูไอ้แทงนี่ไกลเลย
มันเอาไม้เนี่ยยาวมาจากไหน
กูอ่ะ
หนีไม่ทัน
กูสังเกตอยู่รู้ป่ะอย่างเดียวนะพอมึง acting อ่ะแล้วมันก็เริ่มโบยมึงเลยเว้ย
อ๋อ
เฮ้ยมึง acting กูว่า พอเริ่มโบยเสร็จปุ๊บแล้วเข้าเกมมาปุ๊บมันเดินไปทำ quest ก่อนเลยเว้ยซึ่งไม่กลัวว่าจะใครจะไปฆ่ากูเลยลองโบยมันทีหนึ่ง
เราก็รู้แล้วว่าตานี้ใครเป็นคนเลี้ยงก็คือการคง
การคง
เดี๋ยว
ครับ
ทำไมกูมันจบท้ายแล้ว
ก็แพ้ไง
เพื่อนๆครับวันนี้พวกเรา5 คน
ทุกคนโอเคหมดเลยได้เป็น
โอเค
ฆาตกรหมดเลยนะ
มันเป็น
ยกเว้นคนเดียวเป็นคนดีอยู่คนหนึ่ง
ไม่มันเป็นคอนเทนต์
ใช่แล้วเขาเป็นคนดีชีวิตจริงเขาเป็นคนดี
ใช่
พอเล่นเกมเขาก็คือได้รับสายใยแห่งความ
ใช่เป็นคนดี
เป็นคนดีตลอดไง
ถูกต้องซึ่ง
แม่งได้กูคนได้เป็นหมดแล้วเป็นกู
เป็นคนดีที่โดนหมดออก
ยังไม่โดนหลอกก็โดนฆ่าไอ้สัตว์
เดินผ่านศพไปตูมเสร็จปุ๊บไม่ report ต้องไปอยากเห็นศพแต่ชัด
อย่ามายุ่งต้องไปอยู่
อ่ะแล้วครับ ก็วันนี้พวกเรา 5 คนก็มารีวิวเกมสนุกสนานกันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย เราจะได้ทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมาเพิ่มยังไงพรุ่งนี้ 5 คนลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ
ไม่ได้
เศร้าดิเวน แม่งไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเลยกู
กระดิ่ง